นำมาใช้เป็นพระนามของพระพุทธเจ้า เราเรียกพระพุทธเจ้าโดยพระนามนี้คือบทว่าพุทโธ คำว่าพุทโธนั้นก็แปลว่าตรัสรู้ก็ได้ แปลว่าตื่นก็ได้ แปลว่าเบิกบานก็ได้ ในที่นี้จะพูดในความหมายว่าตื่น เพราะความหมายว่าตรัสรู้นั้นได้พูดแล้วในบทที่สอง ท่านที่ท่องพุทธคุณจะเห็นว่ามีพุทธคุณบางบท คล้ายๆกัน บทที่สองว่าสัมมาสัมพุทโธ แล้วมาบทที่แปดนี่ว่าพุทโธเพราะฉะนั้นคำท้ายไม่ตรงกัน สัมมาสัมพุทโธนั้นเป็นเน้นตรงที่ว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง มาถึงบทนี้ก็มาเน้นในความหมายว่าตื่น ทีนี้คำว่าตื่นนั้น มีความหมายว่าตื่นเองอย่างหนึ่ง แล้วก็ทำผู้อื่นให้ตื่นอย่างหนึ่ง ทำผู้อื่นให้ตื่นนั้นเขาเรียกว่าปลุกคือปลุกให้ตื่น คำว่าพุทโธนี้ก็มีความหมายทั้งในแง่ที่ว่าตื่นเองแล้วก็ ปลุกผู้อื่นให้ตื่นด้วย คำว่าตื่นและปลุกให้ตื่นนั้นก็ตรงข้ามกับภาวะที่เรียกว่าความหลับ ความหลับก็ดีความตื่นก็ดีแยกได้เป็นสองด้าน คือทางกายกับทางจิตใจ หมายความว่าหลับก็มีหลับทางกายแล้วก็หลับทางใจ ตื่นก็มีตื่นทางกายและตื่นทางจิตใจ ในทางพุทธศาสนานั้นก็พูดถึงตื่นทั้งสองด้านทั้งตื่นทางกายและตื่นทางใจ ทางกายในที่นี้หมายถึง กิจการงานภายนอกที่กระทำด้วยจะเรียกว่าตื่นภายนอกก็ได้ พระพุทธเจ้านั้นทรงสอนให้ พุทธศาสนิกชนเป็นคนขยัน เพราะฉะนั้นในทางกายหรือทางการกระทำทั่วไปก็ให้ตื่นมาก จะมีคำสอนบทหนึ่งที่เรียกว่าชาคริยานุโยค แปลว่าการหมั่นประกอบความตื่นหรือหมั่นตื่น ไม่เห็นแก่นอน ก็คือขยันนั่นเอง ตื่น ขึ้นมาทางกายแล้วก็ท่านก็ประสงค์ให้ตามมาได้ตื่นในใจ ที่ว่าตื่นให้มากก็ไม่เห็นแก่หลับกันนอนไม่เกียจคร้าน และเวลาตื่นก็ไม่ตื่นเฉยๆแต่ชำระจิตใจให้สะอาดหมดจดทำกิจหน้าที่ของตนไปด้วยสติและสัมปชัญญะ บทชาคริยานุโยคนี้ความจริงก็ได้กล่าวมาแล้ว ในพุทธคุณข้อว่าวิชาจรณะสัมปันโน เพราะว่าชาคริยานุโยคเป็น องค์ธรรมบทหนึ่งอยู่ในจรณะ คือปฏิปทาหรือข้อปฏิบัติที่จะให้ได้บรรลุวิชา ความเป็นผู้หมั่นขยันตื่นมาเห็นแก่นอนตั้งใจปฏิบัติกิจหน้าที่นี้ก็ เป็นปฏิปทาหรือทางที่จะนำไปสู่การบรรลุวิชาได้ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคุณธรรมสำคัญ เน้นอยู่เสมอเป็นหลักเบื้องต้น พระพุทธเจ้านั้นทรงเป็นตัวอย่างในการที่ทรงตื่นหรือขยัน จากพุทธกิจเราจะเห็นว่าพระองค์ จำวัดหรือบรรทมหลับไม่มากเลย พิจารณาได้จากพุทธกิจ ซึ่งพระอรรถกถาจารย์รวบรวมไว้ว่า พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญกิจประจำวันเนี่ยห้าอย่างเขาเรียกว่าพุทธกิจประจำวันห้า โบราณท่านผูกเป็นกลอนไว้ทีเดียว เป็นคาถา คาถาภาษาบาลีก็คือกลอนบาลีนั่นเอง กลอนบาลีอันนี้บอกว่าปุพพันเหปิณปาตัญจะ สายันเหธรรมเทสนังปโทเสภิกขุโอวาทัง อัทรเตเทวปันหนัง ปัจจุเสวคเตกาเลภัพพาภัพเพ วิโลกนัง นี่ว่าสะคลองจอไพเราะเป็นเสียงเอเป็นส่วนมาก ก็แปลได้ความว่าเวลาเช้าเสด็จบิณฑบาต เวลาบ่ายเย็นแสดงธรรมเทศนา เวลาค่ำประทานโอวาทแก่พระสงฆ์ กลางคืน ตอบปัญหาเทวดา ครั้นถึงเวลาเช้าตรู่ก็พิจารณาสอดส่องดูบุคคลที่ควรจะไปโปรด ความจริงอันนี้ที่เช้าตรู่นี่น่าจะมาวางไว้เป็นอันดับแรก คือแต่ละเช้าพระพุทธเจ้าก่อนจะเสด็จไปไหนก็ทรงพิจารณาว่า วันนี้ควรจะเสด็จไปโปรดใคร แม้แต่เห็นว่าเป็นคนเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเขาสมควรจะบรรลุธรรมหรือได้ประโยชน์จากการเสด็จของพระองค์พระองค์ก็พยายามไปไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยเช่นว่าตัวอย่าง ทรงเห็นว่าเด็กคนหนึ่งกำลังป่วยจะต้องสิ้นใจวันนั้นแล้วถ้าได้เห็นพระองค์แล้วเขาจะมีจิตใจผ่องใสไปเกิดในที่ดีพระองค์ก็อุตส่าห์เดินเสด็จไปดำเนินไปจนถึงที่เด็กนั้น อันนี้พระองค์เรียกว่า มีพระจริยาที่เห็นแก่ประโยชน์ของสัตว์ทั้งหลายเป็นอย่างมากเนี่ยเราจึงถือว่าเป็นมหากรุณาคุณยิ่งใหญ่ และที่ว่าเสด็จไปบิณฑบาตนั้นไม่ใช่หมายความว่าไปรับอาหารเวลาบิณฑบาตของพระองค์ก็คือเวลา เช้าทั้งหมดเลยทีเดียว คือเสด็จไปบิณฑบาตนั้นเรียกว่าไปโปรดสัตว์เพราะว่าเสด็จไปแสดงธรรม ก็ไปตามที่ได้พิจารณานั่นเองคือเช้า สอดส่องตรวจดูว่ามีใครควรจะไปโปรดแล้วเสด็จออกไปบิณฑบาตก็คือไปโปรดผู้นั้น เพราะฉะนั้นการไปบิณฑบาตนั้นเสด็จไปไกลๆแล้วก็ไปเพื่อสั่งสอน การฉันภัตตาหารก็เป็นเครื่องประกอบ เป็นเครื่องยางอัตภาพให้เป็นไปแต่ไปทำกิจหน้าที่ เพราะฉะนั้นพระสมัยโบราณนั้นเวลาไปบิณฑบาตคือเวลาไปแสดงธรรม จึงเรียกกันว่าโปรดสัตว์คำว่าโปรดสัตว์นั้นเล็งที่การที่ไปแสดงธรรมนี้ ก็เอาเป็นว่าพุทธกิจก็มีห้าประการดังที่กล่าวมาจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนที่ว่า มีเทวดามาถามปัญหาซึ่งคำว่าเทวดาในที่นี้อาจจะเป็นสมมติเทพ ได้แก่พระราชามหากษัตริย์เป็นต้นก็ได้ ท่านเหล่านี้ก็เสร็จภารกิจเวลาค่ำจึงมาได้เวลากลางคืน ก็มาทูลถามปัญหาจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าแทบไม่มีเวลาบรรทมเลย บรรทมน้อย มีความขยันมาก ในการที่ทรงบำเพ็ญพุทธกิจด้วยความขยันนี้เราจะเห็นว่าพระองค์เนี่ยมีความตื่นตัวอยู่เสมอ สำนึกในกิจหน้าที่ที่จะต้องทำก็จึงเป็นคุณสมบัติ ของ ผู้นำของ พุทธศาสนาและผู้นำทั่วไปก็ควรจะเป็นอย่างนี้ คือเป็นผู้ที่ตื่นตัวอยู่เสมอ ในการที่จะทำกิจต่างๆดำเนินภารกิจให้ลุล่วงไป ลักษณะที่เป็นคนตื่นตัวอย่างนี้เรียกว่าเป็นความไม่ประมาทตรงข้ามกับภาวะที่เรียกว่าความประมาท ความประมาทนั่นก็คือความปล่อยปละละเลยทอดทิ้งไม่เอาใจใส่สิ่งที่ควรจะเอาใจใส่ สิ่งที่ควรจะทำ เมื่อถึงเวลาจะทำแล้วก็ทอดทิ้งละเลยปล่อยให้เวลาผ่านไปเสีย แล้วก็เกิดความผิดพลาดเกิดความเสียหายขึ้น หรือว่า โอกาสที่จะทำสิ่งที่ดีงามที่จะทำให้สำเร็จมาถึงแต่ว่าก็ปล่อยทิ้งไปซะอีกไม่รีบใช้โอกาสนั้นทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ลักษณะทั้งสองประการนี้ก็เรียกว่าเป็นความประมาท ซึ่งเป็นช่องทางของความเสียหาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนประมาทนั้นน่ะก็เป็นคนหลับ หรือบางทีถึงก็เรียกว่าตายแล้วอย่างที่ท่านบอกว่าประมาโทมัจจุโนปทาง ความประมาทเป็นทางแห่งความตายถ้าอย่างต่ำก็เรียกว่าเป็นคนหลับไหลเป็นคนหลับไหลก็ไม่ได้ทำสิ่งที่ควรทำแล้วก็ หมดโอกาสที่จะได้ ความเจริญก้าวหน้า มีพุทธพจน์ในธรรมบทอันหนึ่งที่ตรัสไว้ แสดงถึงคุณค่าของความตื่นตัวอันนี้ อาตมาภาพก็เลยจะยกบาลีมาอีกวันนี้จะอาจจะยกบาลีมามากหน่อย พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าอัปปมัตโตปมัตเตสุ สุเตสุพหุชาคโร อภลัสสังวสีคัสโสหิตวายาติสุเมธโส ก็แปลว่า คนฉลาดมีความคิด เมื่อคนทั้งหลายมัวประมาทอยู่ก็เป็นผู้ไม่ประมาท เมื่อชนทั้งหลายหลับไหลอยู่ก็เป็นผู้ตื่นมาก คนเช่นนี้ ย่อม ก้าวหน้าไปรวดเร็วละทิ้งคนอื่นไปเหมือนกับม้าฝีเท้าเร็ว ทิ้งม้าที่อ่อนแอไว้เบื้องหลังฉะนั้น นี่ก็เป็นพุทธพจน์ที่ตรัสเตือน ให้เป็นคนตื่นตัวอยู่เสมอมีความไม่ประมาท เพื่อจะได้สร้างความเจริญก้าวหน้า จะเป็นความเจริญก้าวหน้าในทางโลกก็ดีในทางธรรมก็ดีอาศัยความไม่ประมาททั้งนั้น ซึ่งหลักสองประการก็คือว่าหนึ่ง ไม่ปล่อยตัวถลำไปในทางที่จะผิดพลาด สองก็คือ เมื่อมีโอกาสจะทำสิ่งที่ดีงามเป็นประโยชน์รีบใช้โอกาสนั้นทำไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปเสียเปล่าอันนี้เป็นลักษณะของความไม่ประมาทแล้วก็ผู้ไม่ประมาทก็เป็นผู้ที่ตื่นตัวดังกล่าวมานั้น พระพุทธเจ้าเป็นผู้ไม่ประมาทอย่างยอดเยี่ยมเป็นตัวอย่างเป็นผู้นำในทางไม่ประมาทพระองค์ก็เป็นพุทโธเป็นผู้ตื่น นอกจากความตื่นในแง่แง่ที่กล่าวมาแล้วก็คือความตื่นไม่หลับไหลไม่ลุ่มหลงในสิ่งที่ยึดติดโดยไร้เหตุผลโดยงมงายต่างๆซึ่งพระองค์นอกจากจะเป็นผู้ตื่นแล้วก็เป็นผู้ปลุกคนทั้งหลายให้ตื่นขึ้นมาด้วย การทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้าให้สำเร็จก็คือการเป็นพุทโธในแง่ความหมายนี้เป็นอย่างสำคัญ พระพุทธเจ้าตื่นจากอะไรบ้างที่เป็นความหลับไหลของผู้คนในยุคนั้น ก็จะลองพิจารณาดูตั้งแต่ตามลำดับของพุทธประวัติ จะเห็นว่าเบื้องแรก พระองค์ก็ตื่นจากความหลับไหลลุ่มหลงอยู่ในกามสุข พระราชามหากษัตริย์หรือคนที่มีอำนาจวาสนามีทรัพย์มากเป็นเศรษฐีในสมัยพุทธกาลนั้นนะ นิยมลุ่มหลงบำรุงบำเรอตนเอง สู่ทางกามารมณ์กันเป็นอันมาก อย่างราชาอินเดียมีถึงก็มีฮาเลมกันใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลุ่มหลงอยู่ในนั้น ทำเบียดเบียนทั้งตนเองและเบียดเบียนผู้อื่นบางทีก็ทำให้การปฏิบัติกิจหน้าที่บกพร่อง พระพุทธเจ้านั้นได้รับการบำรุงบำเรอปรนเปรออย่างนั้นแต่พระองค์ถอนพระองค์ออกมาได้ และก็ตรัสสอน พุทธศาสนิกชนไม่ให้ลุ่มหลงในสิ่งเหล่านี้ ให้รู้จักประมาณไม่ให้เบียดเบียนตนและผู้อื่นเพราะเหตุนี้แล้วก็ ให้สามารถทำกิจหน้าที่ด้วย ไม่ให้ทำหน้าที่บกพร่องย่อหย่อนลงไปและพระองค์ถอนพระองค์จากกามสุขความลุ่มหลงอันนี้มาซึ่งเป็นที่สุดข้างแรก แล้วจึงได้มาตรัสรู้ได้เสด็จออกบรรพชา นี้ต่อไป เอาละพระองค์ก็ ตื่นจากความหลับไหลในกามสุข ประการที่สองพระองค์ยังตื่นต่อไปอีก นักบวชสมัยนั้น คนจำนวนมากทีเดียวเมื่อเบื่อทางโลกแล้ว ก็สละโลกออกบวชเข้าไปอยู่ในป่าในภูเขาตามวิเวกต่างๆเป็นโยคีฤาษีดาบส บำเพ็ญพรตภาวนาแล้วก็ได้ฌานได้สมาบัติตายแล้วก็ไปเกิดในพรหมโลกมีตัวอย่างมากมาย แม้พระพุทธเจ้าครั้งที่เป็นพระโพธิสัตว์ก็เคยไปนิยมทำอย่างนี้มาเหมือนกัน พวกฌานพวกฤาษีดาบสเหล่านี้ก็ไปบำเพ็ญฌานได้สมาธิขั้นสูงแล้วก็เพลิดเพลิน ในฌานสมาบัติเนี่ยมีความสุขในสมาบัติเขาเรียกว่าเล่นฌานมีศัพท์อันหนึ่งก็ใช้คำว่าฌานกีฬาคือเล่นฌานมีความสุขกับการเล่นฌานไม่ต้องเป็นอันทำอะไร ก็ถือเป็นความหมกมุ่นอย่างหนึ่งเหมือนกัน แล้วเมื่องั้นก็อาจจะได้ฤทธิ์ก็เพลินลุ่มหลงมัวเมาในฤทธิ์ในความเก่งกาจของตนบางทีก็ไปแข่งฤทธิ์กับพวกเทวดาเป็นต้น เราอ่านเรื่องของฮินดูจะได้ยินว่ามีฤาษีที่แข่งฤทธิ์กับเทวดาต่างๆนี่พระพุทธเจ้าก็ทรงเห็นว่าพวกคนเหล่านี้แม้จะเป็นคนประเสริฐขึ้นมาแล้ว ได้บำเพ็ญเพียรทางจิตมีความเจริญก้าวหน้าแต่ก็มาติดมาลุ่มหลงอยู่ในฌานสมาบัติในอิทธิฤทธิ์อะไรต่างๆพระองค์ถือว่ายังไม่หลุดพ้นจิตยังไม่เป็นอิสระแท้จริงพระองค์ก็ได้บำเพ็ญได้บรรลุฌานสมาบัติเช่นเดียวกัน เขามีฤทธิ์พระองค์ก็ทำได้แต่พระองค์ไม่ติดไม่ลุ่มหลงถอนพระองค์ออกมาได้อีกแล้วก็ปฏิบัติดำเนินหน้าต่อไปในมัชฌิมาปฏิปทาจนตรัสรู้ นี่ก็เรียกแบบเป็นความตื่นของพระองค์ ต่อไปตื่นจากอะไรอีก นักบวชอีกพวกหนึ่งในสมัยโบราณนั้นนิยมบำเพ็ญตบะทรมานตนว่าจะเป็นการเผากิเลสให้เหือดแห้งไปพระพุทธเจ้าก็เคยไปบำเพ็ญทุกขกิริยา ทำตบะเหล่านี้กับคนเหล่านั้นเหมือนกัน และพระองค์ก็เป็นผู้สังเกตพิจารณาไม่ยึดติดธรรมไปสักแต่ว่าทำตามเรื่อยๆเปื่อย ได้ทรงพิจารณาเห็นว่าไม่ใช่ทางหลุดพ้นที่แท้จริงแล้วก็ถอนพระองค์ออกมาจากการบำเพ็ญตบะได้อีก นี่ก็เป็นการตื่นขึ้นมา ต่อไปคนในสมัยนั้น มีความยึดถือในคำสอนที่ว่ามีวรรณะสี่ ใครเกิดมายังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นตั้งแต่เกิดจนตายเกิดมาเป็นกษัตริย์ก็เป็นกษัตริย์เกิดมาเป็นพราหมณ์ ก็เป็นพราหมณ์เกิดมาเป็นพ่อค้าหรือเป็นวรรณะแพทย์ก็เป็นอย่างนั้นตลอดไป ใครเกิดมาเป็นวรรณะศูทรชั้นต่ำเป็นกรรมกรเป็นคนงานก็ต้องเป็นอย่างนั้นตลอดไปตลอดจนกระทั่งว่า เกิดมาเป็นจัณฑาลเป็นคนนอกชั้นวรรณะที่เขาดูถูกมาก ก็ต้องเป็นอย่างนั้นเขาก็ยึดถือกันมาไม่ยอมปล่อยพระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าเป็นการยึดถือที่ไม่เป็นประโยชน์ ไม่ถูกต้อง ไม่เป็นไปเพื่อความสุขแก่มนุษย์แท้จริง และมนุษย์ก็เป็นสัตว์ที่ฝึกอบรมได้เรียกว่าพัฒนาได้ เพราะฉะนั้นพระองค์ก็สอนให้เลิกเรื่องวรรณะเสีย เช่นว่าตั้งคณะสงฆ์รับคนจากทุกวรรณะเข้ามาเข้ามาแล้วก็มีสิทธิเสมอกัน ได้ฝึกอบรมตนเองจนกระทั่งว่าทุกคนทุกจากทุกวรรณะนั้น สามารถบรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันตสาวกได้ทั้งสิ้น อันนี้พระองค์ก็ตื่นจากความเชื่อถือในเรื่องวรรณะ ต่อไปคนสมัยนั้น มีความ คิดที่จะหวังพึ่งแต่เทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไม่เชื่อในความสามารถของตนเอง ก็ต้องหวังพึ่งอ้อนวอนบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าต่างๆตลอดจนกระทั่งทำพิธีใหญ่ๆที่เรียกว่าการบูชายัญ ซึ่งอาจจะมีการบูชายัญสัตว์ต่างๆเป็นจำนวนทีละห้าร้อยห้าร้อย แม้กระทั่งบูชายัญด้วยมนุษย์ฆ่ามนุษย์สังเวยเทพเจ้าก็มี พระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้ว ก็ได้ทรงพิจารณาเห็นว่าข้อปฏิบัติเหล่านี้เป็นความงมงายไม่เป็นประโยชน์ พระองค์ก็สอนให้เลิกการ บูชายัญตลอดจนกระทั่งการเซ่นสรวงสังเวยที่เป็นการเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นหมดสิ้น อันนี้ก็เป็นการตื่นอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ประการต่อไป คนสมัยนั้นเชื่อถือในพระเวท ถือว่าพระเวทเนี่ยเป็นตัว หลักคำสอนเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนจะต้องเชื่อถือตามพระเวท จะสงสัยไม่ได้จะสอนเชื่อออกไปนอกจากนั้นไม่ได้แล้วก็จำกัดผูกขาดการศึกษาเล่าเรียนพระเวทด้วย ว่าต้องคนชั้นสูงเท่านั้นจึงจะศึกษาพระเวทได้คนชั้นต่ำศึกษาไม่ได้ ก็เรียกว่าเป็นการผูกขาดการศึกษา อย่างคนวรรณะศูทรหรือวรรณะต่ำ เขาไม่ให้เรียน ถึงกับลงโทษทีเดียวบอกว่า คนวรรณะศูทรเนี่ยถ้าไปฟังพระเวทให้เอาตะกั่วหลอมหยอดหู ถ้าหากว่าสาธยายพระเวทให้ดึงลิ้นออกมาตัด ถ้าหากว่าเรียนพระเวทให้ผ่าร่างกายเป็นสองซี่อย่างนี้เป็นต้น ก็แสดงว่ามีการผูกขาดทางการศึกษาเล่าเรียนไม่ให้คนเจริญด้วยปัญญา เพื่อจะให้คนวรรณะพราหมณ์เท่านั้นหรือคนชั้นสูงเท่านั้นสามารถศึกษาเล่าเรียนมีความรู้ได้ พระพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นมาแล้วพระองค์ก็ตื่นมองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการไม่ถูกต้องเป็นการสอนในทางที่ทำให้มนุษย์ไม่มีความเจริญทางปัญญา เพราะควรจะให้ทุกคนได้ฝึกอบรมตนเองให้เจริญขึ้นมาเพราะฉะนั้นพระองค์ก็สอนไม่จำกัด ว่าจะต้องถือพระเวทพระองค์ก็สอนคำสอนใหม่ถึงกับเรียกว่าค้านพระเวททีเดียว แล้วพระองค์ยังสอนในทางตรงข้ามคือมีพระบางรูปที่มาจากวรรณพราหมณ์ เคยไปเสนอต่อพระพุทธองค์บอกว่าให้ ยกเอาคำสอนหรือพุทธพจน์เนี่ยขึ้นมาด้วยภาษาสันสกฤตอย่างพระเวท เพราะว่า พระที่มาจากชาติตระกูลต่างๆกันเนี่ยมาเรียนแล้วทำให้พุทธพจน์อาจจะแปรผันไปได้พระพุทธเจ้าตรัสห้าม กลับปรับอาบัติคือปรับความผิดแก่ผู้ที่จะยกเอาพุทธพจน์เป็นภาษาสันสกฤตซึ่งเป็นการผูกขาดการศึกษา แต่พระพุทธเจ้าอนุญาตบอกว่าให้เรียนพระพุทธพจน์ด้วยภาษาของตนของตน คนทั้งหลายจะได้รู้พุทธพจน์กันทั่วถึง ไม่มีการผูกขาดการศึกษาแต่กลายเป็นว่าเปิดการศึกษาเล่าเรียนให้กว้างขวางขึ้น ก็ทำให้คนมีโอกาสเล่าเรียนความรู้มีสติปัญญาพัฒนาตนได้ดีขึ้น นี่ก็เป็นลักษณะด้านต่างๆของความตื่นของพระพุทธเจ้า และขั้นสุดท้ายก็คือพระองค์ตื่นจากความหลับไหลด้วยอำนาจกิเลส คนเรานั้นถูกกิเลสครอบงำถูกโลภะบ้าง ถูกโทสะบ้างถูกโมหะบ้างครอบงำ แล้วก็หลับไหลลุ่มหลงอยู่ในโลก ติดอยู่ในสังขารต่างๆมีความยึดติดถือมั่นด้วยอุปาทาน พระพุทธเจ้าก็เสด็จมาทรงสั่งสอน พระองค์เองตื่นก่อนแล้วตื่นจากความหลับด้วยกิเลสเหล่านั้น ก็สอนมนุษย์ปลุกมนุษย์ทั้งหลายให้ตื่นจาก ความหลับด้วยกิเลสเหล่านั้น แล้วก็ให้พ้นจากความทุกข์ให้มีความเป็นอิสระเสรีที่แท้จริงในทางจิตใจ นี่แปลเป็นความหมายถึงขั้นสุดท้ายของความเป็นผู้ตื่นเป็นนั้นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นผู้นำในการตื่นทั้งทางกายและทางใจ ทางกายก็ให้มีความขยันหมั่นเพียรทำกิจหน้าที่นอนให้น้อยไม่เกียจคร้านไม่เห็นแก่นอน ชำระจิตของตนให้เป็นคนตื่นตัวและทางจิตใจ ก็ให้ฝึกอบรมตนเองให้เป็นผู้ที่เจริญก้าวหน้า ใน ทางจิตก็ดีในทางปัญญาก็ดีจนกระทั่งเป็นผู้หลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์ทั้งหมด พุทธคุณข้อนี้ก็เป็น ตัวอย่างหรือเป็นแบบอย่างที่พุทธศาสนิกชนพึงนำมาพิจารณาเพื่อเป็นแนวทาง ที่จะน้อมเข้ามาในจิตใจของตนเองเพื่อปฏิบัติให้เป็นไปตามแนวทางนั้นสืบต่อไป อาตมาภาพได้พูดมาในพุทธคุณข้อที่แปด คือพุทโธเป็นผู้ตื่นแล้วก็พอสมควรแก่เวลาก็ขอ ยุติและขออนุโมทนาโยมเพียงเท่านี้เจริญพร